สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะน้องเนเน่ก็จะมา unbox กล่องนี้กันนะคะ ซึ่งกล่องนี้ใหญ่มากๆเลยค่ะเนเน่ก็ คุณแม่เขาก็สั่งมานะคะ ซึ่งคือแบบ อันนี้นะคะถือว่ามันใหญ่มากเลยค่ะสำหรับหนู คือแบบแล้วก็หนักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าว่ามันด้านในมันคืออะไรนะคะเพื่อนๆ แตนแตนนี่นะคะก็คือ iMac นะคะ ซึ่งเป็น iMac รุ่นใหม่ค่ะ สีส้มค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ คือหนักมากๆเลยนะคะ แถมกล่องใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆเนเน่ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะที่จะแกะ ซึ่งที่เนเน่ได้ตัว iMac ตัวนี้มานะคะ ก็เพราะว่า ช่วงนี้นะคะน้องเนเน่ก็เรียนออนไลน์ แล้วก็จอที่น้องเนเน่เรียนมันก็เล็กนะคะ แถมมันก็บางทีอาจจะสะดุดด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนที่มันจอมันเล็กทำให้หนูปวดตาด้วยค่ะเพื่อนๆคุณแม่ก็เลยสั่ง iMac สีส้มมานะคะ ซึ่งเนเน่ก็เข้าไปดูที่ห้างมาดูสีแล้วค่ะ ซึ่งเนเน่ก็สีที่ถูกใจเนเน่ที่สุดก็คือสีส้มค่ะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ซึ่งคือแบบดูจากด้านนอกแล้วคือมันน่าจะใหญ่และก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนจอด้านข้างนั่นคือแบบบางเนี่ยบางมากเลยนะคะเพื่อนๆดูจากกล่องแล้ว เดี๋ยวเนเน่ก็จะมา unbox กล่อง iMac เครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดให้ดูกันเลยค่ะ ซึ่งวิธีการเปิดกล่องขั้นแรกนะคะ ก็คือเพื่อนๆเห็นซิปตรงนี้ไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ มันจะมีลูกศรให้เราดึงไปค่ะเราก็ต้องดึงไปก่อนนะคะ ดึงกันเลยค่ะ ดึงให้ถึงสุดขอบ ตัวไอตัวนี้กันเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขั้นที่หนึ่ง ส่วนขั้นที่สองนะคะ เราก็จะมาเปิดกล่องนี้กันเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆดูสิคะคือกล่องใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็มีแบบ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะมันเขียนคำว่า Hello นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะมาขั้นที่3กันเลยค่ะ ซึ่งขั้นที่3นะคะ เห็นลูกศรตรงนี้ไหมคะ แสดงว่าเราต้องเอาออกค่ะปึ๊บแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเราจะ เอาออกให้สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอีกฝั่งนึงนะคะ ซึ่งได้แล้วนี่ค่ะเพื่อนๆเราก็จะเห็นฐานสีส้มนะคะ ส่วนขั้นที่4เราก็ต้องจะยกขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันหนักเกินไปค่ะ ก็ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยยกนะคะ ส่วนขั้นที่ 5 นะคะ พอเรายกจอออกแล้วเราจะเห็นตัวนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นกล่องที่เก็บคีย์บอร์ดนะคะ สายแล้วก็สายไฟค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ เราต้องแกะตัวนี้ออกก่อนนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราค่อยเปิด โอ้โห เพื่อนๆคะดูนี่สิคะ เห็นตัวคีย์บอร์ดนะคะ คือสวยมากเลยค่ะ มันจะเป็นสีพาสเทลค่ะเพื่อนๆ แล้วเขาก็จะมีพลาสติกคลุมอยู่แล้วก็ต้องแกะพลาสติกนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆตัวคีย์บอร์ดเขาจะเป็นสีพาสเทลนะคะ สวยมากเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสีขาวแล้วก็มีลาย Apple อยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ อ๋อเพื่อนๆคะแล้วก็ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม Touch ID หรือว่าลายนิ้วมือนะคะ ซึ่งสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ลืมรหัส เวลาสมมุติเป็นคอมปกตินะคะ เวลาเราลืมรหัสเราก็จะเข้าเครื่องคอมไม่ได้ค่ะ เวลา มีงานสำคัญที่ต้องทำแต่เราลืมรหัส เราจะทำยังไงดีคะกับ iMac เครื่องนี้ ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็เพียงแค่สแกนลายนิ้วมือแล้วก็จะเข้าได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเนเน่ก็จะมาแกะคีย์บอร์ดให้ดูกันนะคะเพื่อนๆซึ่งตัวคีย์บอร์ดนะคะเขาก็ห่อพลาสติกมาค่ะ แน่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ คีย์บอร์ดคือสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆหนูชอบมากๆเลยค่ะ มันเงามากๆเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเนเน่ก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะเนเน่ก็จะมาแกะเมาส์ค่ะ นี่นะคะคือเมาส์นะคะ ดูซิว่าด้านในตัวเมาส์นะคะจะเป็นยังไงคะ ซึ่งตัว iMac นะคะ คือเขาห่อมาอย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆส่วนตัวเมาส์นะคะ ตรงด้านหน้าเขาที่เอาไว้เลื่อนก็จะเป็นมีลายโลโก้ Apple แล้วก็จะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนด้านหลังเขาก็จะสีเดียวกับคีย์บอร์ดเลยค่ะ แล้วก็คือ match กับเครื่อง iMac มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ คือแบบเท่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวหนูก็จะวางไว้ตรงนี้แล้วกันค่ะ ส่วนตัวต่อไปนะคะคือนี่เลยค่ะสายชาร์จอุปกรณ์นะคะ เราสามารถเอาซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นสายชาร์จที่เราเอามาชาร์จเมาส์ตัวนี้นะคะ หรือไม่ก็คีย์บอร์ด หรือว่าเราจะเอามาชาร์จ iPhone ของเราได้ด้วยนะคะเพื่อนๆเจ๋งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเนเน่ก็จะ เริ่มแกะค่ะ แต่ว่าตัวสายนะคะ คือสีพาสเทลมากๆเลยค่ะ ตัวสายคือจะเป็นสีเป็นแบบสีส้มแล้วก็มีสีขาวสลับกันด้วยค่ะเพื่อนๆต้องลองสังเกตค่ะ ซึ่งรายละเอียดเขาทำดีมากๆเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ ว้าว นี่นะคะเพื่อนๆ ซึ่งอันนี้นะคะก็คืออะแดปเตอร์สายไฟค่ะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งตัวสายไฟเขาก็สีเดียวกับตัว iMac เลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งคือแบบ มันแบบ ตัวนี้นะคะคือตัวอะแดปเตอร์คือใหญ่มากๆเลยค่ะ แถมจะมีโลโก้ Apple ด้วยค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปค่ะ อันนี้นะคะก็คือสายไฟที่เอาไว้ชาร์จเครื่อง iMac นะคะ คือต่อกับเครื่อง iMac ค่ะเพื่อน ซึ่งมันก็จะต่อกับอันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวสายไฟก็จะเป็นสีขาวค่ะเพื่อนๆ เอ๊ะเพื่อนๆ และอันนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะคะ ปุ๊บหมดยังนะ หมดแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ นี่ก็คือคู่มือการใช้ iMac นะคะเพื่อนๆ และมีอะไรอีกนะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลย อ๋อ เพื่อนเขาก็จะมีสติกเกอร์โลโก้ Apple ค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เขามีสองสีค่ะ มีสีอ่อนกับสีเข้มค่ะเพื่อนๆ น่ารักมากๆเลยค่ะ คือสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเนเน่ก็จะวางไว้ตรงนี้นะคะ นี่คือทั้งหมดที่เนเน่แกะมานะคะ ในตัวเซต ของนะคะ ซึ่งดูเครื่องของแต่ละอย่างสิคะ คือแบบน้อยมากๆเลยค่ะ ไม่เกะกะในโต๊ะเลยนะคะ สมมติถ้าเรามีโต๊ะนิดเดียวเราก็จะสามารถวางอย่างอื่นได้เพียบเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาแกะเครื่อง iMac กันเลยค่ะ ปิ้ง เดี๋ยวเราก็จะมาแกะจอ iMac ด้านหลัง กันก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เอาไว้ดึงนะคะ เราจะต้องดึงอีกข้างนะคะเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆก็ต้องระวังนะคะ ถ้าเราแกะของชิ้นใหญ่ แล้วมันตกขึ้นมาโดนดุแน่เลย ซึ่งนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องแกะก่อนด้านหลังด้วยค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้เดี๋ยวหนูก็จะเอามาวางตรงนี้ก่อนค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆด้านหลังคือแบบจอเขาสดมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตรงนี้นะคะเขายังมีพลาสติกอยู่ค่ะแล้วก็เลยยังไม่รู้ว่ามันจะสดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะพลาสติกกันเลยค่ะ เริ่มจากตรงนี้นะคะเขามีลูกศรอีกแล้วค่ะ ซึ่งลูกศรอันนี้นะคะ เราก็ดึงเลยค่ะ โหเพื่อนๆคะจอสดมากๆเลยค่ะ โอ้ คือหนูชอบตอนแกะมากๆเลยนะคะ มันสนุกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มันเจ๋งมากๆเลยค่ะ ลืมแกะอันนี้เลย นี่นะคะเพื่อนๆด้านหลังของ iMac คือแบบสีสดมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แถมตัวโลโก้เขาเงาๆด้วยนะคะเพื่อนๆ เย้เห็นหน้าตัวเองด้วย <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมาดูหน้าจอด้านหน้ากันเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆเขาเขียนคำว่าฮัลโหลนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องแกะโดยใช้ลูกศรค่ะ ลูกศรเขาอยู่ตรงนี้งั้นเราก็จะดึงจากตรงนี้เลยค่ะ โอ้ เพื่อนๆดูมาก ดูสิคะเพื่อนๆ คือหน้าจอเขาใสมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตรงด้านหน้าเขาจะเป็นสีพาสเทลค่ะ ส่วนขอบๆเขาก็จะเป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆ แถมมีกล้องด้วยค่ะ คือเจ๋งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะขอบด้านข้างกันเลยนะคะ เริ่มจากลูกศรฝั่งนี้ค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีลูกศรอยู่ค่ะเพื่อนๆ เห็นนะคะ เราก็ดึงมาเลย เอ๊ะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เราก็จะมาค่ะ อุ๊ย หลุดแล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะเพื่อนๆ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ <coughs> นี่นะคะเพื่อนๆ ตรงขอบนะคะ เดี๋ยวเนเน่ก็จะให้ดูค่ะ ซึ่งตรงขอบคือเขาบางมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ คือ1เซนเองนะคะเพื่อนๆและก็ตัวนี้นะคะคือแบบเจ๋งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ครบทุกอย่างให้รวมเซตกันเลยนะคะ แล้วก็ดูวิธีการใช้ด้วยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆคืออุปกรณ์ครบเซตจากกล่อง iMac ค่ะ ซึ่งคือแบบจอ ซึ่งทุกอย่างคือแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ โหเนเน่ก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ ต้องขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่ซื้อ เครื่อง iMac ให้ค่ะ เดี๋ยวเนเน่ก็จะตั้งใจเรียนเลยค่ะ โหเพื่อนๆคะคือแบบของแต่ละอันคือแบบ จะเป็นสไตล์มินิมอลเลยนะคะเพื่อนๆคือแบบของไม่เยอะเลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าดูดีมากๆเลยค่ะ โอ้เนเน่ชอบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเนเน่ก็จะไปใช้งานตัวเครื่องนี้แล้วก็ เดี๋ยวถ้ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเนเน่ก็จะมาบอกเพื่อนๆอีกทีนะคะ และสำหรับวันนี้เนเน่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ พิมพ์ดีกว่า ชอบมากเลย